น่ารักเกินปุยมุย หนูดิสนีย์เข้าเรียนอนุบาล1แล้วค่ะ น้องดิสนีย์ลูกสาวอุ้มลักขณาน่ารักมาก เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่ยิ่งสวยแซ่บหุ่นปังขึ้นทุกวันจริงๆค่ะสำหรับสาวอุ้มลักขณาที่ตั้งแต่เธอคลอดลูกสาวน้องดิสนีย์สาวอุ้มก็ได้ผันตัวเองออกไปจากวงการบันเทิง เพื่อทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงลูกสาวด้วยตัวเองอย่างเต็มที่ พร้อมกับเผยถึงชีวิตที่เปลี่ยนไปหลังจากที่มีลูกเข้ามาเติมเต็มในชีวิตด้วยว่าชีวิตเปลี่ยนเมื่อก่อนปาร์ตี้สนุกสนาน ใช้ชีวิตแบบเต็มที่ แต่ว่าเป็นคนที่อยากมีลูกอยู่แล้วใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆ อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น อยากมีลูกสาว ไม่เคยรู้เลยว่าจะเหนื่อยขนาดนี้ คิดว่ามันสนุก ล่าสุด อุ้มได้ออกมาเผยภาพสุดน่ารักของน้องดิสนีย์มาในชุดอนุบาล1พร้อมลงแคปชั่นว่า เด็กหญิงภัควลัน อมิตศูนย์น้องดิสนีย์ K1 #MyDisneyBabyGirl เผลอแป๊บเดียวลูกสาวของสาวอุ้ม ก็ได้เติบโตเป็นสาวน้อยสุดน่ารัก และเป็นที่รักของครอบครัวและแฟนคลับไปแล้วค่ะ เจอภาพความน่ารักของน้องดิสนีย์เข้าไป ก็ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามากดไลค์ในความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องดิสนีย์กันไม่น้อย สาวน้อยแก้มกลมในวันนั้น เตรียมตัวขึ้นอนุบาล1แล้วค่ะ